มนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็กล่าวหลังที่ประชุมครม.รับทราบการเลื่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปเป็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม
ฮ่าไร้สาระ ไปเล่นคอมดีกว่า
โรงเรียนมีการเลื่อนเปิดเทอมนะ เพื่อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า และวันที่ สิบหก พฤษภาคม เราจะมีการทดลองการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ มีใครติดขัดอะไรไหมคะ
ไม่มีปัญหาค่ะ
ทุกคนเห็นที่คุณครูแจ้งในไลน์ไหม ต้องสนุกมากๆแน่เลย
ตื่นเต้นจังเลย
เราไม่อยากเรียนออนไลน์
เพื่อนๆตื่นกันหรือยังตื่นกันได้แล้วนะตื่นตื่นตื่นวันนี้มีเรียนออนไลน์วันแรกนะ
ขอบคุณนะที่โทรมาปลุกไม่งั้นนอนยาวแน่เลย
จะคอมาทำไม บ้านอยู่ติดกันแค่นี้เดินมาเรียกก็ได้ไหม
วิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal ต้องเป็น Social Distancing เท่านั้นสิ ต้องเว้นระยะห่างระหว่างกันนะ ถึงจะเว้นระยะก็เป็นห่วงเหมือนเดิมนะ อย่าลืมเรียนออนไลน์กันด้วยนะเพื่อนๆ
อ่ะอ่ะพอเข้าใจเรื่อง Social Distancing แต่ฉันจะไม่เรียนออนไลน์หรอกนะ มันน่าเบื่อเสียเวลาด้วย
มันอาจจะไม่น่าเบื่อก็ได้นะชมพู่ ลองเปิดใจดูหน่อย
ไม่อะเราว่ามันน่าเบื่อ เรียนไปทำไม คะแนนก็ไม่ได้เก็บ เสียเวลา
เป็นไงบ้างเด็ก ๆ เรียนออนไลน์วันแรก อย่าลืมสรุปเนื้อหาด้วยนะทุกคน
เรื่องค่ะ แต่ต้องทบทวนอีกหน่อยน่าจะดี
วันนี้เรียนสนุกมากเลยค่ะ มีกิจกรรมให้ทำด้วย
ก็ดีค่ะครู
ชมพู่วันนี้เธอเรียนออนไลน์ด้วยเหรอ โกหกคุณหรือเปล่า
ก็ไม่อยากโดนครูดุนิ
งั้นพรุ่งนี้ก็ลองมาเรียนออนไลน์ด้วยกันสิ
ไม่อยากเรียน ถ้าอยากเรียนเดี๋ยวเรียนเอง
พลอย เธอได้คำตอบข้อนี้เท่าไหร่
เราได้ลบสองอ่ะ เธอได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้เท่ากันเลย เราก็ได้ลบสอง มารอครูเฉลยกันนะ
สองโอเค
เย่ พวกเราทำถูกด้วย
ใช่ใช่ถูกด้วยอ่ะ ลบสองจริง
เรียนออนไลน์สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าเราจะกลับไปเรียนออนไลน์ดี
หืมว่าไงชมพู่
เราขอเรียนออนไลน์ด้วยคนดิ ทำถึงข้อไหนแล้วอ่ะ
ข้อสองแล้ว
มันต้องทำยังไงอ่ะ
ถึงแม้จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รัฐบาลก็ไม่ปล่อยให้ละเลยในด้านการศึกษา การเรียนเป็นสิ่งสำคัญ ถึงแม้จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า เราก็สามารถเรียนได้